วันนี้ก็ Coral Island วันที่ 22 บ้านเราใหญ่โตขึ้นมา พร้อมกับ พรุ่งนี้ฝนตกไหมยังแจ่มใส เดี๋ยวไปดูครัวใหม่ซะหน่อย มีตู้เย็นด้วย ว่า จะเอาของใส่ได้ด้วยนะ งั้นเดี๋ยว เอาพวกนี้เก็บเลยแล้วกัน ของอย่าง โอเค แล้วก็มีเมนูทำอาหาร แรง มันต้องใช้เตาย่าง จดหมาย ก๊อตนี่เมนูที่ฉันเคยทำทาร์ตอ่ะ หวังว่านายจะลองทำเองดูนะ ก๊อตเมื่อวาน ทำให้ฉันนึกถึงวัยเด็กอีกครั้งหนึ่งที่ฉันอยู่ที่อินโดนีเซีย ฉันลองอาหาร ที่เรียกว่าข้าวผัดอ่ะ หรือที่เรียกภาษาอินโดว่านาซิโกเล้ง นี่ก็บอกเมนูให้เราอีกเมนูนึง เป็นไงบ้าง อ๋อนี่ก็ให้เมนูอาหารมาอีกแล้วโนอา ให้มีตำราจากอาหารของบ้านฉัน ผมมีแต่คนให้เมนูอาหารมา3สูตรเลยวันนี้ นี่โตยังเอ่ย ลดไป ที่2แล้วเหลือ6วัน เดี๋ยวไปดูเดี๋ยว9 โมงไปดูในร้านนั่นให้ ดูนี่กี่วัน6วัน3 4 5 6 7 28โอเคเอาวันถูก มาซื้อเครื่องครัวด้วย ไปทำ ยังไม่โต นายตั้งชื่อต้นไม้ไหมแต่ตั้งชื่อมันว่า ปาร์คทเวนอลิสอีกแล้ว ขอบคุณที่มาร่วมงานของเราเมื่อวานนะ ทุกคนก็มาร่วมครับไม่ใช่แค่ผม อุ้ยเราลืม ได้ละต้องเอาอันนี้ไปส่งลืมเลย แอนส่งปีโอนี่ให้แอน วันนี้มันเกิด2คนเลยด้วยเป็นกับ อาริยา เป็นกับอาริยา เอาของให้แอน ไม่9 โมง ใส่ชุดเขียว ไปอยู่ในโรงต้นไม้ พูดถึงเรื่องเมื่อวานกันทั้งนั้นเลยอ่ะ มา9 โมงพอดี9 โมง9 โมง9 โมง ปาโบทุบแร่ให้หน่อย นี่ครับ นี่ไปก่อนเลยก้อนหนึ่ง ปึ้ง เพชรชมพู ไฟอาเกต อุ้ยของใหม่ๆ บอลก็อยากได้เลยนะ หินหักเข้าไปอีกโอเค แป๊บนึงคุยกับสาว อดน้ำเมื่อวานอ่ะฉันรู้สึกป่วยเพราะเมาเรือเลยอ่ะ แต่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ให้ดูเมล็ด ไม่แน่ใจนะว่าเราเอาซีเรียลไปให้อาชี ที่บ้านจะหมดแล้ว น่าจะหยิบไปมากกว่าเดิมหน่อยนะ วันลดราคาอยู่ ได้เลย ฉันคิดว่ายูริ เอาอันนี้นะ แต่ฉันจำยี่ห้อที่เธอสั่งไม่ได้ เอาอันนี้แล้วกัน แล้วค่อยซื้อของไปขอโทษเธอแล้วกันถ้าผิด อีเวนต์ช้อปปิ้งกันเหรอ เธอแน่ใจเหรอ ว่าไม่ลดราคาของ cinnamon roll อ่ะ เธอรู้ไหม ฉันซื้อ มาเติมของที่โรงแรมอ่ะ ถ้าหาก เธอซื้อมากกว่าปกติแล้วก็ เรามาคุยเรื่องราคากันได้ ฉันต้องไปคุยกับแซมก่อนอ่ะ ให้ทุกอย่างเป็นไปตาม ข้อตกลง ถ้าซื้อเยอะก็โอเคสำหรับฉันเหมือนกัน โอเคสำหรับซื้อส่งกับซื้อปลีกนะ คนเยอะแต่เช้าเลย เอ๊ จะทำอะไรเนี่ยนี่ของฉันนะ เอาต่อยกันแล้วต่อยกันแล้ว ไม่ฉันเห็นก่อน เธอพูดอะไรเนี่ยฉันเดินเข้าประตูมาก่อนนะ ใช่เธอเข้ามาก่อน แต่ฉันมาถึงที่เชลฟ์ก่อนเธอ เธอมัน เด็กคนรวย เธอก็รู้ ไม่ใช่ไม่รูปร่างอย่างเงี้ย ฉันรักษาสุขภาพและทำงานในฟาร์มอยู่ ไม่เหมือนเธอ ที่บ้าน แต่ไม่ได้พืชเต็มหน้าบ้านไปหมด ประมาณว่าไม่ทำงานหน้าบ้าน มี2ห่อแล้วไม่ต้องแย่งกันแอมไปเอามาให้แล้ว คุณผู้หญิงพอแล้วพอแล้วไม่ต้องทะเลาะกัน นี่ เราจะมีแป้งเอามาลั้นพออีก ยังพอสำหรับพวกเธอทั้งคู่นะ ดีใจที่ได้ยินอย่างนั้นนะแซม ฉันรู้ว่าฉันไว้ใจนายได้เสมอ งั้นฉันเอาแป้งแล้วไปละ ยิ้มยิ้ม กับ happy ไม่ทะเลาะกัน เอวาไม่อยู่จริงด้วย วาไปไหนแล้ว ไงจับ จิ้งหรีดได้1ตัว จับแมลงไว้ จอดจอด ไม่เห็นเลยต้นไม้บัง เอื้อ อึ้ง ยังจับด้วงได้อีก โอเค ตัวละ45ก็ขาย ดูราคา เก็ต25ก็เก็บไว้กินดีกว่า ตัดไม้ซะหน่อยก่อน ขอเลือกความอัปเกรดใช่ไหมมันต้องรอหลายวันแสดงว่า มันเปลี่ยนรูปร่างให้เพราะมันเปลี่ยนได้เลยแต่ถ้ารออัปเกรดมันต้องรอสัก3วัน ต้องดูว่าสั่งอัปเกรดไปนานยังครับถ้าสั่งแค่ไม่กี่วันต้องรอก่อน เดี๋ยว เอ๊ะผักยังไม่โต ดูที่กี่วันอีก2วัน silver แล้ว วันนี้ยังไม่ดำน้ำแล้วกันเดี๋ยวมาอัพ เกรด 3,000เอ วันนะ เน้นขุดแร่ไปเฮ้ยไม่ใช่ดิเคียวอยู่นี่ ไปดำน้ำใช้20ฝากด้วยนะ โอ้ตังค์เหลือ200เลยเปลี่ยนได้ สวัสดี มาคุยเรื่อง เมืองเหมือนกันเหรอ ฉันเพิ่งมาไม่นานนะ ท่านเทศมนตรีเดี๋ยวจะมาถึงเร็วๆนี้ ฉันสัญญาเขาไว้ว่าฉันจะดูเครื่อง HVAC ที่พังอะ HVAC เครื่องอะไรวะ ไอ้โจโกง่ายกอด ขอบใจที่มานะ ฉันรู้ว่าพวกนายยุ่ง งั้นฉันจะย่อสั้นๆนะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ฉันได้รับรายงานจากเลอาเกี่ยวกับเรื่อง HVAC มันไม่ทำงานอ่ะ บางทีอาจเป็นปัญหาสายไฟหรือฟิวระเบิดเราก็ไม่รู้ ถ้านายซ่อมเสร็จแล้วก็ส่งบิลมาที่ฉันนะ โอ้ มันโอเคครับผมไม่คิดเงินอะไรครับ อย่างน้อยได้ผมทำเรื่องนี้เพื่อเมืองแล้วกัน โอ้งั้นเหรอติดนี่นายละ ไว้งั้นเดี๋ยวฉันจะบอกทุกคนเรื่องนี้ เอาล่ะจะดีละ เอาล่ะกันจบเรื่องสั้นๆแล้วงั้นเราไปทำงานกันเลยไหม ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นสาเหตุเดียวกันกับที่ เครื่อง HVAC ของพี่ผมก็พังเมื่อปีก่อนครับ ผมจะไปดูแผงวงจรก่อน แน่นอน มันอยู่ข้างนอก ทางศูนย์รีไซเคิลน่ะทางนี้ นี่ไง ขอผมดูก่อนนะ ว้าวอย่างที่คิดเลยครับ เรามีปัญหาฟิวส์ระเบิดอ่ะ แล้วก็สายไฟเก่าด้วย จะซ่อมนานกว่าที่ผมคิดนะ ไม่แปลกใจเลย แต่เราอยากให้เครื่องนี้ทำงานให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ ก๊อตนายช่วยฉันหน่อยได้ไหม ถ้านายช่วยแล้วก็งานคงจะเสร็จเร็วขึ้น ผม ช่วยก็ได้ครับ เยี่ยมมาก ไม่กี่นาทีต่อมา เอาละน่าจะใช้ได้แล้ว ช่วยได้มากเลย เสร็จแล้วเหรอ สุดยอดฉันรู้ว่าฉันไว้ใจพวกนายทั้งคู่ได้เนี่ย ต้องขอบคุณก๊อตที่ช่วยเหลือ ขอชมเลย เอาล่ะงั้นกลับไปที่ ศูนย์คอมมูกันเถอะ โอเคเสร็จแล้วเนี่ย ทีเราได้ใหม่มา2ก้อน 9อุ้ยได้ต้นใหม่อะไรมา ดราก้อนฟรุต ไปเอวาตรงนี้ แต่ยังเหนื่อยจากการปลูกต้นไม้เมื่อวานอยู่เลย ฉันว่าจะนอนอีกสักหน่อย มีปะมี ขุด ไปมา1กล่อง โอ้ อย่างเงี้ยสายวิ่งไปเรื่อยครับก็เจออีเวนต์อีกแล้ว เจออีเวนต์อีกแล้ว โอ้สวัสดี จะถ่ายรูปเหรอ ใช่ ฉันลองถ่ายรูปตัวเองกับภาคารน่ะ ส่งไปให้แม่ ฉันไม่ค่อยถนัดแบบนี้เท่าไหร่ ถ้าหากฉันไม่ส่งให้เธอเร็วๆนี้แล้วก็ แม่ฉันคงจะกังวลและพา กลับมาลากฉันกลับบ้านแน่ๆ ฉันช่วยถ่ายให้ก็ได้ครับ จริงเหรอขอบใจนะ ฉันก็ถ่ายให้ดีล่ะ มา 1 2แชะแชะแชะ แชะอีก เยอะเยอะ รูป1004เดี๋ยวเมื่อกี้ยืนหมดเลยเอามาจากไหนนั่งเฮ้ย <laughs> ยืนหมดเลย ว้าวดูดีมากเลย นายถ่ายรูปหนึ่งให้ฉันตรงนั้นได้ไหม ตรงนั้นกำลังดีเลย มาถ่ายรูปกับเมซี่พักหนึ่ง เพราะเกียวเอาไปทำอยู่ดำน้ำไม่ได้2 วันต้องตุนแร่ไว้ ตอนนี้ มาชั้น5แล้วเดี๋ยวพอขุดเสร็จแล้วไปชั้น15มันจะทำให้แร่ ได้แร่ไวขุดชั้นเดียวพอถ้าแบบ5 15 25มันจะการันตีว่ามีก้อนแน่ๆ แต่ไม่กี่ก้อนนี่แล้วแต่นี่อย่างนี้อันนี้ก็มีไอ้ก้อนนี้ ถ้ามีจุดอย่างนี้ขุดด้วยเผื่อไม่รู้ขุดอย่างเงี้ยขุดได้แร่ด้วยก็จะมีก้อนการันตี ลงท้ายด้วย5มาดิเริ่มมองหน่อยเพื่อต่อสู้ ทีอันนี้15แล้วเราวางไป25ต่อ ไปครับก้อนการันตีทุกวัน จะมีชั้นที่ แต่ถ้า ไปสวยแล้วมีเนี่ยมี3ก้อนเองถ้าชั้นเมื่อกี้มีเยอะกว่า2 3วิ่งเดือดวะ อ๋อแล้วก็เนี่ยเผื่อถ้าคนแบบไม่คุ้น มันจะทำให้รู้สึกว่าเวลาไว ไม่มี อ๋อ ดีครับที่ยังปรับแล้วไม่งั้นเหมือนหายไปครึ่งนึงครับวันหนึ่งหายไปครึ่งนึงเพราะเวลาไวแค่เดินก็กินเวลาแล้ว โอเคแล้วก็ไป ฝั่งนี้เหมืองเงิน ขอ silver เยอะแบบเมื่อกี้มั้ง silver 3ก้อน มาดิต้องลงไปเลย ทำไมมันออกแค่น้อยๆ5 แล้ว15ได้ครับ อุ้ยอันนี้5ก้อนเลยยังแจ่ม มาดิ จะดักแมลงให้มันทั่วเกาะเลย โอเคแล้วก็ลงล่าง เดี๋ยวมีบ่อปลาละขอลองสักหน่อย ได้ตกปลามานาน ไม่ใช่แล้วล่ะไม่ใช่ปลาละนิ่งขนาดนี้ โอเค ทางลงชั้น20เฮ้ยนี่มีตรงนี้2-3ก้อนกดมอนกัน2แท็กเกอร์ไป1ที 1 2 เดี๋ยวดี ไปหมดละ ลง เจอแล้วเราก็ลง โอ้ตรงนี้4ก้อน เดี๋ยวดิ ไม่ถึง คนไป กล่อง อ่านไม่ค่อยมีเลยฮะ1 2 แล้วผมยิ้มสักหน่อย ของไม้ วิ่งสายแรก ไม่เห็น ขอเยอะๆเยอะอย่างดี โอเคทางลง พึ่งนี่มันโหดอีกแล้ว หลบดีหลบดี ไม่ตายอีกเหรอตายแล้ว แต่จะมันข้างคาวนะ พึ่งอีกแล้ว เฮ้ยเราไปทำเราปิดเลย ไม่โดน รอดไปได้ เลยก็ทางลง ไอ้โอ้ดีนะเห็น silver ก่อนเกือบแล้วเกือบพลาด ปิดก่อน ยังขุดเลย โอเคขุดกันดึก โอ้ไม่นะอย่าแล้วกลับบ้านก่อน20เรื่องเนี่ย ลืมไป เกิด2คนนี่นะลืมเราลืม สนิทเดี๋ยวมันน่าจะอยู่ร้านเหล้ากันเนาะ ขออีกชั้นนึงก่อน ติดพิษไหมเนี่ย กินก่อน ขออีกชั้นหนึ่ง เออ โอเคจะลงแล้ว checkpoint พอดี ขอของดีๆหน่อย อุ้ยแหวน แหวนไรแหวนไร ของการ damage ได้โอเค ครบละ กลับไปกัน เป็นที่แป๊บนึงเกิดใครนะ ถ้ายังไม่นอนนะแค่ทุ่มเดียวเองเพิ่ง แต่เพิ่งเป็นเด็กดีนอนไวกันละ โหลืมเพียวนี่อีกลืมส่งดอกไม้เวรกรรมลืมทุกอย่าง เบนกับอาริยาเบนอยู่นี่โอเค ดอกไม้หนึ่งดอก ปึ๊บปึ๊บ เบน หนึ่งผิดข้อหยิบไป โอ้ขอบใจนะที่จำวันเกิดฉันได้เพื่อน อาริยากับแอน แอน แอน แอนอยู่บ้านไหนเอ่ย นี่ไงแอนอยู่ข้างบนปิด2 ทุ่มเดี๋ยวละ ปิด2 ทุ่มเพียวนี่ quest ใช่ปะ เพียวนี่1 ดอกโอเค พอแล้วก็ อ๋ออยู่ในบาร์โอเค บาร์นี่ ใกล้พอดี ยาอยู่ชั้นไหนเอ่ย คนเหรอ ไม่มี นี่ ริยาริยา รีบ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 เอาดอกไม้ไป ว้าว รู้ด้วยว่าฉันชอบอะไรขอบใจนะ ไปแล้วทุ่มครึ่ง กับ LPO นี่ เร็วเร็ว ปิดไว้กว่านี้อีกแย่แล้ว มาออกมา ขอละขอละทัน โอ้ทันทัน แอน เฟส โอเคทัน แข่งกับเวลา โอเค quest สำเร็จ ไปอีก126กับแต้ม โอเค เกือบไม่ทันโอ้ย พ่อแม่ลูกเขานั่งดูอะไรทีวีตรงนี้ใช่ไหมไง เราทำที่จับแมลงแถวนี้เพิ่มได้ปะ จับแมลง นี่ทำได้ ทำอีกสัก2 เครื่อง ถ้าทำแล้วเดี๋ยวเราต้องมาดูด้วยนะ ตรงนี้เครื่องหนึ่ง เดี๋ยวไปริมทะเลเครื่องหนึ่ง ซิลเวอร์ จดหมายมาอีกแล้ว ขาย ขาย ชิ้นหนึ่ง ชิ้นหนึ่ง เฮ้ยก๊อต ฉันประดิษฐ์สูตรนี้มา เรียกว่า White Mushroom Polenta นายลองทำดูเองไหมล่ะ มันใช้วัตถุดิบไม่เยอะ แค่เห็ดน้ำตาลอะ ลองทำกินดูนะ ให้เมนูมาอีกแล้ว เนี่ยมาถึงปุ๊บตักได้เลยปะ เอาไม่ได้ไม่นับ ยิบอีกหนึ่ง เอ ตัดไม้สักหน่อยหนึ่งว่ามันเตา ถ่านไม่ค่อยพอละ เฮ้ยกล่องเหรอ เฮ้ยมีกล่องหินด้วย กล่องพวกนี้มันกล่องนิดเดียว ไอ้กล่องเล็กมาตั้งนาน ที่สุดก็มีกล่องใหญ่40ช่องแล้วโอเค ใช้หินทำด้วย ง่ายดิ ง่ายเลย2 3 4มาแทนกล่องเดิมก่อนเลย ตัว เดี๋ยวเข้า ตรงนี้เข้าตรงนี้ เพิ่ม ทางเดิน หินกันทำง่ายสุดเพราะหินมีเยอะสุด ขวาได้นะ อันนี้รอค่อยเปลี่ยน ทางขึ้นน้ำกี่อันดีได้ปะ ใช้ไม้เยอะ ก็กำแพง ปึ๊บปึ๊บ อ๋อนี่เปิดปิดไปแล้วโอเค สองอัน เดี๋ยวนี้จะมีสปริงเกอร์อันหนึ่ง3 4 6เที่ยงคืนพอดีไปนอนกัน ไปได้น่าจะน้อยอยู่วันนี้อีกแล้ว ไปดึงมาแมลงใส่ตู้เย็น เอาละครับ สำหรับ Coral Island ที่22ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ Good night โอยาซึมิ จาเน ปุ๊บ แต้ม20พอทำ quest ของบ่าเวล4ทำป้ายได้ สนิทเพิ่มขึ้นอีก ได้แค่700เอง ไม่พอซื้อเครื่องครัวนะ